ครับผมสวัสดีช่องทักษ์ อินดี้ครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ผมจะเฮ็ด เมนูตำบักหุ่งครับ ก็สิตำกินเองแบบง่ายๆครับผม ใส่พริกแห้งเพราะว่าพริกดิบบ่มีครับ เดี๋ยวจะมากครับผมใส่พริกหยังก็เผ็ดคือเก่าครับ พริกแห้งตอนกลางวันนี่มันสิตำง่ายนะเพราะว่ามันกรอบครับ มันตากแดดถึงมันร้อน บอกเลยว่าแซ่บแน่นอนแล้วก็ใส่เส้นบักหุ่งลงไปสักหน่อย ถ้าตอนครับแล้วก็ตามด้วย ผงชูรส ใส่หมดเลยพอกระเทือน ตำแบบรวดเร็วนะครับ มีเสียงรถเข้ามาจักหน่อยครับผมต้องขอโทษขออภัยว่า บ้านผมมันติดกับทาง ตามด้วยบักนาวครับผม เมื่อกี้นี่หยุดให้รถไก่ครับเพราะว่ารถหลายครับครับ บ้านติดกับทางจักเสียงรถตุกๆเนี่ย สิบล้อเนี่ยครับ หางเทียนก็เสียงดังผมก็ต้องสต็อปไปก่อน นาวนี่สไตล์ของผมนี่สิบ่บ่ค่อยมักบีบครับสิใส่จั่งซี้เลยบีบจักหน่อย เน้นใส่หลายๆเอาครับ นี่ ใส่สิมันจั่งผสมคักครับมันสิพอดี แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าครับผม ใส่แบบกาหวังจำ ได้เลยครับเดี๋ยวเบิ่งสีปลาแดกแม่หน่อยก่อน นี่โตงามครับ ใส่ตัวหนึ่งเลยใหญ่ๆเลย ตามด้วยน้ำตาลครับผมใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลทราย ปกติกับน้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ นี่มันหวานนิดหน่อย ขยี้ปลาแดกนิดหน่อยครับ แต่บางจักหน่อยมันพอดีเรายังสิเอาเส้นบักหุ่งที่เหลือลงเลย ใส่ไปอีกหน่อยครับ บุเค็มเสยปลาแดก โอเคแล้วครับที่นี่ ตามด้วยเส้น มะละกอผมเส้นหง ใช้มีดฝานเลย เสียงเดียวมีข้าวปุ้นครับ ปึ๊บมื้อนี้ฝนมาตกครับผมอากาศดีเลยได้เฮ็ดเมนูให้เบิ่ง ปกตินี่ช่วงนี้ฝนสิมักตกครับแล้วก็แดดจัด อยู่บ้านของผมก็มีคนเป็นลมเสียชีวิตย้อนแดดมาแล้วครับ แดดจะจัด อีเดี๋ยวสิมานั่งกินเลยมาผมเบิ่งหน้าตาอาหารจังหน่อยครับก็สิมี นะครับที่เฮ็ดให้เบิ่งเมื่อกี้ก็สิเป็นตำบักหุ่งก็สิมีแมงกอกกินกับตำบักหุ่งครับแมงกอกดิบ กินดิบๆเลยครับแมงกอกไปไต่มาเมื่อคืนนี้ได้สิบเอ็ดตัว กับเขียดเหลือหน่อยๆครับผมแม่ปอนน้องฟางไปหมดแล้ว กับปิ้งปลาแห้งกับบักเขือนี่สิเป็นมะเขือขึ้นพลอยครับปลูกไว้ อันนี้ก็สิเป็น ก้านของบักอื้อ บักอื้อที่แบบว่าเป็นใบมันนะครับผมเอามาแต่ว่าต้องลอกแล้วมันสิกรอบ เป็นยอดบักอื้อดิบ ครับผักขาครับผมเก็บสดๆ กับ แกงสายบัวก็มีครับพี่ ไปหามาเมื่อคืนนี่ นี้บัวสดๆเดี๋ยวกัดให้มึง อืมกรอบ เลยตั้งกล้องกินเลยครับที่นี่ ครับผมสวัสดีทุกคนที่กำลังเบิ่งสองทักษ์ อินดี้อยู่ครับตอนนี้ครับอยากเป็นทางการอีกรอบนึงครับผม ตอนนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าหนึ่งฝนตกแล้วก็ไปหาแนวกินครับเพราะว่า ต้องไปหาวัตถุดิบเองครับ กินยังไงครับเปลี่ยนมุมจักหน่อยครับหนาวน้ำ เพราะว่าอยู่หม่องหน้าบ้านรถ มันผ่านหลายครับ อืม เดี๋ยวลองกินแมงกอกดิบเบิ่งครับ ช่วงนี้เป็นนาทำนาครับผมทักษ์ อินดี้กับชีวิตอยากหลายจักหน่อยครับบ่ค่อยได้ลงคลิปติดต่อกันครับผม เดี๋ยวจะว่าจีพาหมู่ ไปไถนาอยู่ครับ กินดิบเลยครับนี่ อาจสีดำแล้วก็ ผมยาวจักหน่อยครับผมช่วงนี้ เพราะว่าไปทางป่าหลายโพด อืม มันสิเป็นมันๆครับผมแมงกอกดิบ นั่งกินอยู่หลังบ้านมันสิเย็นจักหน่อยครับ อืม กำลังฟังครับน้องเนยครับเนี่ย <coughs> นอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่ในเฮียนครับ ฝากติดตามน้องครับผมช่องน้องเนยครับผมพิมพ์ไว้เป็นภาษาไทยครับ ผู้ใดเห็นคลิปครอบครัวนั่งกินข้าวครับ <coughs> สไตล์อยู่บ้านเนาะฮะที่ผม ไปหาได้กินกลับมาเฮ็ดบ่ทันกะ ขอไปเบิ่งช่องครัวน้องเนยครับผม ฝากติดตาม ช่องของน้องสาวผมนำครับ อืม นี่เป็นเกียรติแล้วก็ต้องยอมรับครับว่าช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปติดต่อกันนะครับเพราะว่าผมไปหาไต่เขียดไต่อึ่งครับ หาเนื้ออยู่เนื้อกินครับกลับมาก็ค่ำครับผมเนี่ย อืม
เจอแล้วไหมเจอแล้วลูก
เนื้อ เป็นการมือเลยครับ แล้วก็มีลุงครับผมเพิ่นสึกออกมาอยู่นำ เป็นลุงแท้ๆนะครับเป็นพี่ชายของแม่ผมเอง ลองกินเบิ่งครับผม ผักนี่ อยู่ข้างบ้านเนาะหาเที่ยก็กินได้หาคนบ่รู้จักว่ากินได้ครับผมนี่สิเป็น บักอื้อครับผม เป็นงาเป็น คล้ายๆว่าผมตัดใบมันออกก็คือสิเป็นลำของ ก้านบักอื้อ กรอบครับผมมีกลิ่น บ่หืนบ่หยัง อืม อืม กินอยู่เนี่ย น่ากินน้ำวะ ตอนนั้นปองไว้เฮ็ดมื้อน่ะ อืม อืม แมงกอกดิบครับ ดิบๆอีหลีผมยังติ่งอยู่ กินได้ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนผมที่ยังติดตามมาตั้งแต่ตอนเฮ็ดคลิปใหม่ๆจนฮอดมื้อนี้ครับผม ช่วงนี้สิประสบ วิกฤตหลายอย่างครับผม ก็สิพยายามลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆแล้วก็หาเที่ยคลิปมันกลับมาแต่ทำการทำงานค่ำมันมืดก็บ่อยากถ่ายให้ลงให้เบิ่งครับผม เบิ่งช่องน้องเนยไปก่อนครับ แล้วตอนวันนี้บางที่ผมก็เลยไปทำงานครับผม อืม อยากลงคลิปไปเบิ่งตอนเที่ยงครับแต่ว่า <coughs> คลิปบางคลิปมันบ่ดีก็บ่อยากเอาลงให้เบิ่งครับ มันบ่ บ่เป็นเต็มที่ก็ลงมาก็มีแต่คนด่าคือยังเห็นครับ อืม บอกเลยครับเมนูที่แบบว่าผมนั่งกินอยู่นี่ ได้ซื้ออย่างเดียวคือผงชูรสเท่านั้นครับนอกจากนั้นหาเองเบิดครับผม ควรที่หามาได้หาเที่ยว มันก็ที่ทางผมบ้านน่ะ หาบางคนหาบางช่องเขาเจ้าก็ซื้อเอาแต่ว่าช่วงนี้งบบ่ค่อยมีเลยต้องไปหา อืม ก็อยากถ่ายตอนไต่กบไต่อึ่งลงให้เบิ่งนะครับแต่ว่าย้านฟ้าครับผม ตอนคืนมื้อใดฝนตกแห้งก็ถ้าอินดี้ก็ไปไต่อึ่งขายครับก็ได้อยู่สองโลกว่าหลายคนติดตามใน Facebook ก็ได้เห็นโพสต์ลงอยู่ครับ เป็นอึ่งไต่ฮอดตีสามได้อึ่งสองโลเจ็ดครับผม ขายโลละสองร้อยห้าสิบ ก็สาเหตุที่บ่ได้ถ่ายคลิปลงตอนเนื่องอะไรครับผม อืม โอ้ แต่ขนาดมานั่งในจุดที่เย็นที่สุดเลยนะครับนี่ เอาครับสงสัยฝนจะตกอีกครับผมอันนี้เป็นช่วง ทุ่มสองทุ่มค่ำ ยังฟังหัวครับ หลายคนที่ว่าเคยได้นั่งกินผู้เดียวแม่กับน้องมันกินไปแล้วครับผม มันเริ่มกี่เก่าแล้วครับผม อืม หลายคนที่ว่าเคยด่าผมว่านั่งกินท่านั้นท่านี้ผมบอกเลยว่านั่งกินท่าใดมันถนัดมันแซ่บเจ้าของกินท่านั้นนะครับแซ่บที่สุด เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เป็นทางคนไปนั่งกินที่หม่องหรูๆบ่กล้า นั่งกินเป็นจริงๆเอาเป็นบ่แซ่บซ้ำบ่เพื่อนผมผมนั่งกินผู้เดียวนี่ บางที่นั่งย่อๆกินครับผม อืม แกงสายบัวครับ เป็นงูมาผัด อืม เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน ยังกลับมานั่งกินต่อครับ ต่อยกสองครับผม ปีนี้ม่วงถือจักหน่อยครับปีนี้ปีกายนี่โลละสี่สิบห้าสิบปีนี้โลละสิบบาท เพราะว่าสงสัยจะส่งไปขายประเทศจีนบ่ได้ครับแต่ว่าก็ งงอยู่อย่างหนึ่งก็คือบักทุเรียนก็ยังแพงคือเก่า ทั้งที่แบบว่าส่งไปขายบ่ได้ก็ยังแพงคือเก่าอยู่ผมก็งงอยู่ อืม บางที่ผมอาจจะบ่มีเวลาครับผมได้เข้าไปตอบคอมเมนต์เพราะว่าแต่ว่าก็อ่านอยู่ครับ แต่มีคนด่าหลายพอสมควรของผมตอบนี่เพราะว่า เขาบ่ได้ว่าเขาเจ้าครับเพราะว่า คนที่ด่านี่เขาเจ้าบ่เข้าใจชีวิตแบบนี้ครับ ชีวิตเขาเจ้าอาจสิแบบว่าสู้มาแบบว่าดีกว่านี้ก็บ่ว่ากันครับผม อืม แมงกอกอยู่บ้านก็โลละหกร้อยเลยครับตอนนี้ ไต่นี่ไปไต่มือขึ้นนี่ ได้แมงกอกสิบเอ็ดตัว ก็เลยลงเอาบัวมาผัด กลับบ้านกันสิประมาณเกือบตีหนึ่งครับผม ใส่แมงกอก อืม แมงวันต่อมม่วง ครับผมคลิปนี้ก็พอสมควรครับผมขอปิดไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ช่องทักษ์ อินดี้จนจบครับ กินตามสไตล์อยู่บ้านนะครับกินแต่น้อยเท่าใหญ่หลายคนอาจสิเข้ามาด่ากับบ่ว่าครับเพราะว่า พันเจ้าอาจสิ คนที่ด่าเนาะ อาจสิว่าดีกว่านี้แต่ผมบอกเลยว่าผมบ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดครับผมผู้ใดที่ด่าผมก็คือคนที่สร้างความเดือดร้อนให้ผม <coughs> เจอกันคลิปหน้าครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม เดี๋ยวสิพยายามปรับปรุง แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตก็ว่าได้ครับ หลายๆอย่างครับ อือหือ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ